สวัสดีครับ พบกับช่องที่ดินดีๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินแปลงสวยจังหวัดนครนายกนะครับ เป็นที่ดินแบ่งขาย แบ่งแปลงละหนึ่งไร่นะครับ ขายเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสน บาทนะครับ ราคา หกแสน บาทนี่ถือว่าถูกถ้าเทียบกับราคาที่ดินนครนายกปัจจุบันนะฮะซึ่ง ราคาถีบไปที่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่คลองยี่สิบสี่นะครับตำบลศรีษะกระบืออำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ทุกแปลงมีไฟฟ้าและประปาเข้าถึงนะครับ ด้านหน้าของที่ดินนะฮะมีถนนเจ็ดเมตรเข้าถึงทุกแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับน้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนนะครับเพราะปีห้าสี่น้ำท่วมใหญ่นะครับที่ดินผืนนี้ก็ไม่ท่วมนะครับ ระยะจากถนนคลองยี่สิบสี่ถึงพื้นที่นะครับเพียงสามกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ขับรถจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ตัวที่ดินนะครับติดกับสวนตีนาขายไซเกาหลีนะครับ ห่างจากร้านของชำเพียงห้าร้อยเมตรนะครับ ห่างจากร้านอาหารตามสั่งก็หนึ่งกิโลเมตร อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำแก้มลิงห้ากิโลเมตรนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจวิ่งตอนเช้าก็สามารถวิ่งที่อ่างเก็บน้ำแก้มลิงได้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด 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 สอง สี่ นะครับ หรือติดต่อที่ ไลน์ แอล ไอ ที แปด หก หก แปด ได้นะครับขอบคุณมากครับ